ช่วงนี้ผมจะมาสรุปรถบิ๊กไบค์ยอดนิยมประจำปีพ.ศ. 2566 ในกลุ่มของซุปเปอร์สปอร์ตขนาด 1,000 ซีซี ซึ่งเป็นพระเอกของแต่ละค่าย โดยในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ หรือ 3 เดือนที่ผ่านมา ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม ผลก็ปรากฏว่า รุ่นที่มียอดขายสูงสุดอันดับที่ 1 ก็คือ BMW S1000RR ครับ ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมามีตัวเลขการขายรวม 26 คัน ประมาณการคร่าวๆนะครับในปีนี้ ตัวเลขการขายจะอยู่ที่ 100 คันบวกลบ ถ้าเปรียบเทียบกับปี 2565 ที่ผ่านมาที่ขายได้ 130 คัน ก็จะเห็นว่ายอดขายของ S1000RR ในปีนี้ ปรับตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ แต่อย่างไรก็ตาม BMW ยังคงรักษาอันดับที่ 1 ไว้ได้ ในขณะที่อันดับ 2 นั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Honda CBR 1000RR และ CBR 1000RR SP มียอดขายในช่วง 3 เดือนแรกที่ผ่านมา 18 คัน ก็ประมาณการคร่าวๆนะครับในปีนี้จะมียอดขายรวมอยู่ที่ 70 กว่าคัน ถ้าเปรียบเทียบกับยอดขายในปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งทำได้ 44 คัน ก็จะเห็นว่า CBR 1000RR นั้น มียอดขายปรับตัวสูงขึ้น เมื่อปีที่แล้วอยู่อันดับที่ 4 ขณะนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 2 ก็ต้องถือว่ามียอดขายเติบโตที่สวนทางกับค่ายคู่แข่งขันหลายๆค่าย อันดับ 3 เป็นของ Ducati Panigale V4 และ V4S มียอดขายในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 13 คัน ประมาณการได้ว่าในปีนี้น่าจะมีตัวเลขการขายมากกว่า 50 คัน และถ้าเปรียบเทียบกับปี 2565 ที่ผ่านมาที่ทำได้ 39 คัน ก็จะเห็นว่ามีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น จากอันดับ 6 ในปีที่แล้ว วันนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ครับ อันดับ 4 เป็นของ Yamaha YZF R1 และ R1M มียอดขายในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 10 คัน ประมาณการได้ว่าปีนี้น่าจะมีตัวเลขการขายประมาณ 40 คัน บวกลบ ถ้าเปรียบเทียบกับปี 2565 ที่ผ่านมา YZF R1 มียอดขายอยู่ที่ 44 คัน ก็ต้องถือว่ายอดขายยังคงใกล้เคียงกับปีที่แล้ว และก็ยังคงอยู่อันดับที่ 4 เช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง อันดับ 5 เป็นของ Kawasaki ZX-10R มียอดขายรวมทั้งสิ้นในช่วง 3 เดือนแรกที่ผ่านมาอยู่ที่ 7 คัน ถ้าตัวเลขการขายยังเป็นแบบนี้ต่อไป อีก 3 ไตรมาสที่เหลือคาวาซากินั้นจะมีตัวเลขการขายไม่ถึง 30 คันครับ เป็นที่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคาวาซากิ ZX-10R นั้นจะอยู่อันดับที่ 1 ไม่ก็อันดับที่ 2 โดยในปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา มีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น 94 คัน แต่ว่าปีนี้อาจจะเหลือไม่ถึง 30 คัน และตกมาจากอันดับที่ 2 มาอยู่อันดับที่ 5 อย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนครับ อันดับ 6 เป็นของ Suzuki GSX-R 1000 และ GSX-R 1000R ยอดขายในช่วง 3 เดือนแรกที่ผ่านมาอยู่ที่ 6 คัน ใกล้เคียงกับคาวาซากิครับ ประมาณการว่าในปีนี้อาจจะมีตัวเลขการขายไม่ถึง 30 คัน ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว Suzuki มีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น 52 คัน อยู่อันดับที่ 3 แต่ว่าปีนี้ปรับตัวลดลงกว่าครึ่ง ตกไปอยู่ที่ 6 ครับ ปิดท้ายอันดับที่ 7 ก็คือ Aprilia ซึ่งในปีนี้ยังกินไข่ต้ม 3 เดือนแรกที่ผ่านมาขายไม่ได้เลยครับ RSV4 ซึ่งเป็นซุปเปอร์สปอร์ตขนาด 1,000 ซีซี ที่ไม่น่าเชื่อครับว่าคนไทยจะไม่นิยม ปีที่แล้วขายได้เพียง 1 คัน ปีนี้ยังกินไข่ต้มอยู่ เพราะฉะนั้นอีก 9 เดือนที่เหลือมาดูกันครับว่า Aprilia นั้นจะตีไข่แตกหรือไม่ และนี่ก็คือการจัดอันดับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ยอดนิยม ในกลุ่มของซุปเปอร์สปอร์ตขนาด 1,000 ซีซี ที่เป็นพระเอกของแต่ละค่าย บทสรุปของปีนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ